เฮ็ดไอ้มาบ้านที่จริงชอบแต่ยางตามมาเดี๋ยวไปทำจริงจ้าก็ยังยังหาบ่พอเสียใจเด้อฉันว่ายังเสียไปแต่รอหาคนหนึ่งบ้านมาพออายมาหลอกไอ้น้อยน้ำตาใจเดือดพี่น้องเอ้ย นัดกันอยู่ข้างเลยเดิมนัดกันอยู่ข้างเลยเดิมก็เลยมาเจออยู่ข้าง อะไร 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 อะไรอะไร เจ้าตะลึงอายที่กูแล้ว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 ที่เธอเห็นแล้วไอ้บ่เศร้าเดี๋ยวเเราเขามาเป็นคู่น้องอินดูดูอันไม่ ตะลึงน้องมาเดินอันนั้นเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย หากอายหลายอยู่เด้ออายเด้อขอเสียงคนโสดอีกรอบได้แล้ว มีเอวใส่เอวเด้อแม่เด้อ หากอายสบายไม่กล้าบอกน้องให้ หากอายมีสุขแต่ว่าน้องทนเจ็บบ่ลงแต่เด็กน้องมักยังตา ก็แต่น้องต้องตั้งใจแก่เพราะมีคนอยู่ในใจ เป็นแค่น้องทักที่ให้คนรักที่นำเธอชอบที่รอตลอดแต่หากเราเป็นไปบ่ได้ หากอยู่แต่ว่าน้องคงยังไงขอโทษอายหลายที่ชาตินี้บ่แม่นของเขาเดียว หากอายอายุแต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวอยากที่ใครต้องมีน้ำตาหากอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเขาจากกันซาเกินไป แต่จากไม่มีโอกาสคนละเด้อแต่หน้าพอกันไปหักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้รุ่นที่เขาก็ได้เฮ็ดบ่ได้ที่น้องเฮ็ดบ่ได้ใจอายบ่ต้องคืนใจเดียวยืนที่คนละมองขอโทษที่น้องเขาบ่ได้หักอายหลายก็บ่สู้หักอายหักอยู่ แต่หนูมีผัวแล้ว ขอบคุณหลายๆนะคะ เอ๊ะเอ๊ะ ขอบคุณค่ะ เยี่ยมตัวเด้อแม่เด้อ หากอายอายุแต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวอยากที่ไปต้องมีน้ำตาหากอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเขาจากกันซาเกินไป แต่จะมีโอกาสเมื่อเด้อจังมาพบกันใหม่ฮักไอไหลเด้อจะน้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ต้องทิ้งเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้ใจอายบ่ลงจากที่หอยืนที่คนละมองขอโทษที่น้องทิ้งเขาบ่ได้ถึงฮักไอหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่แต่หนูมี ผัวแล้วเออ ขอเสียงตัวแม่อีกรอบหน่อยจ้า มาตัวกันได้เด้อแม่เด้อ มีเอวใจเอวเด้อแม่เด้อ ซอยหลายเด้อแม่ ยาวมาก คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยแต่ชมแมวที่ได้ ไม่คนในที่มองหน้าตาเป็นเพราะวาสนา สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวดูสวย ขนาดแม่ใช้เด็บลิปสติกเล็กยังเจ็ดสิบเอ็ดเพราะเราแน่เกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหมมีบ่จ้า คนตรงไหนสวยไม่บอกเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องชมหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนที่ซื้อด้วยแอบมือถือแต่เรานั้นหรือสวยแบบของแท้ ไอ้ที่ว่ามันนอกกระซ้างเขาไม่ชื่อว่านางฟ้าในรถแห่ ไปบุรีมากะแล้วแต่ก็สนอแค่ ตัวแม่จะยาง ขอเสียงตัวแม่เร็วเตรียมตัวพร้อมเด้อแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เตรียมตัวเด้อผู้บ่ สวยกว่านี้จะมีอีกไหมมีบ่จ้ามีบ่เนาะ อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนสวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหมมีบ่จ้า อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่าอ้วนตัวเนาะ ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนสวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จังแม่นเพิ่นงามเนาะจังแม่นเพิ่นงามเนาะจังแม่นเพิ่นงามเนาะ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  ขอบคุณค่ะ เสียงว่าสดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะแม่เด้อ งามเด้อแม่เด้อ เอาจะไม่เป็นเด็กบ่ได้
สาหร่ายเนี่ยนะ
พี่แต่ว่าบ่มีป๋ามาตีซื่อๆจ้า
คือบอกบอกไปแล้วว่าตีให้สนะ
อันยังใส่บ่ได้ครบเลยเนี่ยนี่
ยังยังอีก
ถุงหูกับแม่กับพุ่นกับบ่ทันใส่ เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่เพิ่นจ้างมาใหม่ก่อนแล้วจังสิใส่ให้เบิ่ง
เออ เราต้องพูดแล้วบอกทีมงานมาช่วยคนแล้วกันวางสัน
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อก็บอกยอมเพิ่นแน่เนาะพ่อเนาะพ่อหอยขอบคุณเจ้าของชุดด้วยนะคะคุณพ่อ
แมน จ้ะ
เอฟ ซี ปากใต้เด้อค่ะเพิ่นตัดให้ ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ก็มันว่าทันสาวหา ไอ้กายใจได้ ละ ตอบแชทน้องแน่ก็ได้ เพราะใจน้องบ่ซึ้งดีบ่ทันสาวหา น้องขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องได้บ่คนนี้ หูอยู่ว่าตอนนี้ สีฉันบ่คือเก่าแล้ว ขอเสียงคนบ่จือแน่จ้า จือบ่ถ้ากับบ่จือเป็นว่าจ้าแน่ แต่ว่าคนนั้นมีใจให้เจ้ ของน้ำจอบน้ำซองน้ำเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มก็ส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนา เหมือนหัวใจ เป็นจังไดล่ะที เขาเปิดโตกำแพงเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของที่นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า
ฟังจบบ่ได้นะครับเด้อเพลงนี้
หัวเดียตัว
กันลิขสิทธิ์นำ
ที่เป็นคนแค่นั้นแต่ก็นั้นบ่หักที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแลกกันปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ได้ซื่อเอาใจไปหาผู้เก่งเก่งกันไป เขาก็ยังบ่แลบ่เลียวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เกี่ยวตามเจ้าของทำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ทางเจ้าของทำเดียวว่าจือบ่ แน่แน่แน่